หันดามยัง ศีลานิสังสาปะทังปนามาเส ปัญจิเมขหปตโยอานิสังสาสีลวโตสีลสัมปทายา ดูก่อนคฤหบดีทั้งหลาย อานิสงส์แห่งศีลสมบัติของคนมีศีลห้าประการเหล่านี้ กตเมปัญจา อานิสงส์แห่งศีลห้าประการมีอะไรบ้าง อิทาคหปตโยศีลวาศีลสัมปันโน ดูก่อนคฤหบดีทั้งหลายคนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล อัปปมาทาธิการนังมหันตังโภคคันตังอธิคัจฉติ ย่อมได้รับกองโภคะอันยิ่งใหญ่ เพราะมีความไม่ประมาทเป็นเหตุ หายังปตโมอานิสังโส อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หนึ่ง ศีลวโตศีลสัมปทายา แห่งศีลสมบัติของคนมีศีลปุณณจะปรังคหปตโย ดูก่อนคฤหบดี อีกข้อหนึ่ง ศีลวโตศีลสัมปันนัสสา เมื่อมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีลคัลลยาโนกิติสัทโทอภุคัจฉติ เกียรติศัพท์อันงดงามก็ย่อมคุ้งกระจรไปไกล หายังทุติโยอานิสังโสศีลวโตศีลสัมปทายา อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สองแห่งศีลสมบัติของคนมีศีล ปุณณจะปรังคหปตโย ดูก่อนคฤหบดี อีกข้อหนึ่งศีลวาศีลสัมปันโน คนมีศีลถึงพร้อมด้วยศีลแล้วยัญญาเทวาปริสังอุปสังกมติ จะเข้าไปสู่บริษัทใดๆยะทีคติยะปริสังยะทิพรหมณะปริสัง คือท่ามกลางหมู่กษัตริย์ หรือท่ามกลางหมู่พราหมณ์ยะทิคหปติปริสัง ยะทิสมณะปริสัง ในถ้ำกลางหมู่คฤหบดี หรือถ้ำกลางสมณะ วิสารโตอุปสังกมติอมังกุปูโต เธอย่อมองอาจไม่เคอะเขิน อายังตติโยอานิสังโสสีลวโตสีลสัมปทายา อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สามแห่งศีลสมบัติของคนมีศีลปุณะจะปรังคหปตโย ดูก่อนคฤหบดี อีกข้อหนึ่งศีลวาศีลสัมปันโน คนมีศีลถึงพร้อมด้วยศีลแล้ว อาสัมมุลโหกาลังกโรติ ย่อมไม่หลงทำการกิริยา อายังจตุโทอานิสังโสสีลวโตศีลสัมปทายา อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สี่ แห่งศีลสมบัติของคนมีศีลปุณะจะปรังคหปตโย ดูก่อนคฤหบดี อีกข้อหนึ่งศีลวาศีลสัมปันโน คนมีศีลถึงพร้อมด้วยศีลแล้วกายัสสะเพทาปรัมมรณา เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกทุกติงสกังโลกังอุปปัชชติ ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อายังปัญจโมอานิสังโสสีลวโตสีลสัมปทายา อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่ห้าแห่งศีลสมบัติของคนมีศีลอิเมโคคหปตโยปัญจอานิสังสา สีลวโตสีลสัมปทายาติ ดูก่อนคฤหบดีทั้งหลายอานิสงส์แห่งศีลสมบัติของคนมีศีลมีอยู่ห้าประการเหล่านี้แล